อ่ะสวัสดีครับ Thangmohz ครับผม วันนี้จะให้ดู ต่อสวิตช์สามขานะครับ ตัวนี้เราจะเป็น สิบ แอมป์ สองร้อยห้าสิบ วี เอ ซี นะครับ แต่ว่าผมเอามาต่อเข้ากับ สิบสอง โวลต์ ดี ซี เนาะ ไฟผมจะต่อไฟเข้ากับ <coughs> ทานโทษครับ มอเตอร์ไซค์ของเราทั่วไปนั่นแหละ นะฮะ เอ่อ สวิตช์สามขาเนี่ย ถ้าเป็นสองขามันก็จะจะ จะต่อไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ แต่ตัวนี้ก็คือ ก็จะงงๆหน่อย พอดีผมไปหาข้อมูลแล้วก็คืออยากแชร์ประสบการณ์ต่อนะครับ ไฟเข้าก็จะมีแค่ตรงตรงกลางนี้นะ ไฟเข้าจาก แบตเตอรี่นะครับ แต่ว่า เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า ตัวตัวหลอดไฟนี้ผมให้ดูก่อน <coughs> อ๋อเจ็บคอเมื่อวานแถวบ้านเขาเผาถ่าน แล้วมันควันมันเข้ามาบ้านน้องคือไม่ชอบเลย <coughs> พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ อันตราย อันนี้ไฟเนี่ย ตัวนี้มันจะมีสองหลอดอยู่ใน ในหลอดเดียวกันนะครับ หมายถึงมันจะมีสีไฟสีขาวด้วย สีเหลืองด้วยนะครับ ก็คือไฟสูงไฟต่ำนั่นแหละ เอาง่ายๆสายไฟที่ออกมามันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ มันก็จะมีสีแดง สีขาว เอ้ยไม่ใช่สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีดำ สีแดงนี่คือขั้วบวกทั่วไปนั่นแหละ แล้วก็สีดำนี่ก็คือแทนขั้วลบอยู่แล้วนะครับ ส่วนสีเหลืองนี่ก็จะเป็นขั้วบวกของอีกอีกอีกสีหนึ่งนั่นแหละนะ แต่ตอนนี้เราเรายังไม่ได้แยกหรอกว่าเอ่ออันไหนเป็นสีไหนนะครับ เอาง่ายๆ นะครับ ตัวนี้ก็ข้างในนี้มันเป็นกล่องเอ่ออิเล็กทรอนิกส์อะไรของเขาด้วยนะ คือมากผมชอบมากราคาไม่แรงด้วยตัวนี้ ดูในร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับ สีดำ ขั้วลบนะครับ เอามาต่อเข้าที่แบตเตอรี่เลย คุณจะต่อผ่านสวิตช์หรือจะต่อ ground กับตัวน็อตในรถอะไรก็ว่าไปนะ แล้วก็สีมามาดูตัวสีแดงนะครับ แล้วก็ อันนี้อันนี้อันนี้คือจบ part ของตัว ชุดหลอดไฟก่อนนะ ชุดให้ความสว่างนะครับ แล้วก็มาดูชุด power กับตัวสวิตช์ตัวนี้นะ สวิตช์ตัวนี้คือ สีแดงนะครับ เข้าจากตัวแบตเตอรี่เลย สีแดงใหญ่นี่นะ คือในตัวนี้จะไม่มีขั้วลบเลยนะครับสำหรับคนไม่มีพื้นฐานอย่างผมเนาะ ผมก็จะอธิบายแบบไม่ค่อยมีพื้นฐานนะ สำหรับคนที่ต่อเองที่บ้านนะครับ เอ่อในตัวนี้จำไว้ว่ามันจะไม่มีขั้วลบเข้ามาเกี่ยวข้องเลย พอดีตอนแรกผมต่อแล้วผมเอาขั้วลบมาบวกตรงนั้นตรงนี้ด้วยช็อตมือเว้ยร้อนร้อนไฟแลบเลย <laughs> สิบสองโวลต์นะครับ ก็ไฟแลบเหมือนกัน มันจะลัดวงจรได้นะครับ มีขั้วบวกอย่างเดียวในมือเนี่ย เพียงแต่ว่าขั้วบวกเวลาเข้าจากแบตเตอรี่นะ ถ้าจะต่อผ่านสวิตช์อะไรก็แล้วแต่เหมือนกันเหมือนที่ผมบอกนั่นแหละ สีแดงคือ ไฟเข้านะครับ จากแบตเตอรี่คือตัวใหญ่นะ เส้นใหญ่ แล้วคุณก็มาจับคู่หลอดไฟที่ออกจากนู่นอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีแดงคุณก็มาเลือกเอาว่ามันจะออกเป็นฝั่งไหนก็แล้วแต่นะครับณตอนนี้คือผมเอาสีแดง มาอยู่ที่สวิตช์เลขหนึ่งหมายความว่าผมจะให้มันออกเป็นแสงสีเหลืองนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ผมจะให้ออกเป็นแสงสีขาวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ground เข้าแล้ว power เข้าแล้ว ทีนี้มาทดสอบตรงกลางคือ switch off นะครับ เอ้ยทำไมไม่ติดอ่ะ นะขั้วขั้วขั้วฝั่งนี้ไม่แน่นนะครับขั้ว ground ไม่แน่นโอเคนะครับมา เห็นไหม ที่ ไฟสีเหลืองนะครับไฟทีนี้มันจะเข้าจาก ตัวเส้นใหญ่ไปออกเส้นแดงเล็กนี้นะครับปิดครับแล้วก็จะให้มันออก สีขาว นี่ครับก็คือแยกสวิตช์มาแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆครับประมาณนี้ถ้าเข้าใจหลักการนะคือตัวเนี้ยจำง่ายๆคือมันจะไม่มี ขั้วลบอยู่ในนี้เลยมันจะมีแค่ไฟขั้วบวกแล้วก็ให้บวกมันเดินไปทางไหน ถ้าอธิบายแบบง่ายๆนะแบบคนไม่มีความรู้เรื่องไฟอย่างผมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูหลอดไฟตัวนี้ก่อน <coughs> ตัวนี้ผมชอบมากคือมัน มันมีพัดลมอยู่ข้างในเห็นพัดลมไหม มันช่วยระบายความร้อนเลยนะเดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ก่อน เนี่ย มีพัดลมระบายความร้อนด้วย นะครับค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แล้วก็ ที่จริงอ่ะถ้าเราต่อเป็นสวิตช์สองขาทั่วๆไปนะเดี๋ยวผมให้ดูคันนี้ก่อนสองขาทั่วๆไปมันก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่ประมาณนี้มันก็จะมีแค่ไฟเข้าแล้วก็ไฟออกผ่านสวิตช์ เขาแค่นั้นนะครับไม่มีอะไร แล้วก็ ground ก็ต่อ ground เข้าเข้ากับ ground นี่เลยอันนี้คือขั้วลบ ถ้าทำความเข้าใจแบบง่ายๆนะ อันนี้ผมจะทำแบบวิ่งซาฟรีฮะสวิงพันร้อย อาร์ อาร์ ของผม ตะกร้านี้ดำอย่างโหด แบบยกเอารถเครนยกได้เลยอ่ะขี้คุยไหม <laughs> กับตัวนี้ผมทำหูจับง่ายๆครับไฟสปอตไลท์เข้าแต่พอดีผมเอาให้ดูวิธีการเดินระบบ ไฟประมาณนี้นะครับ กาวเข้ากราวไม่ต้องมาเข้าสวิตช์นะครับสวิตช์นี้จะมีแต่บวกแล้วก็จับคู่เอาเนาะ สรุปกันง่ายๆจับคู่เอาว่าจะให้มันออกเส้นฝั่งไหนเป็น ไฟสูงไฟต่ำนะครับโอเคกดไลค์กดแชร์ ถือว่า แบ่งปันประสบการณ์สำหรับคนที่ต่อไฟเข้ารถของคุณเองนะครับประมาณนี้ครับสวิตช์สามขา อย่าลืมกดกระดิ่งกดกระดอเป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้ Thangmoh ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมตลอดคลิป สวัสดีครับ